สวัสดีครับผมพามาดู มะละกอ ที่ ไม่เคยปลูกได้สักทีนะครับ ไม่เคยได้กินลูกสักที แต่ในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จเรียบร้อยครับ ปลูกมะละกอแล้วก็ได้กินลูกเรียบร้อยครับผม อันนี้เป็นมะละกอไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรครับ น่าจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยครับ ปลูกบริเวณหลังบ้านนะครับ ต้นนี้มี ลูกนะครับดกมาก แล้วก็ลูกก็ ใหญ่มาก นะครับ กำลังโตนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นมะละกอสายพันธุ์อะไรนะครับ แต่ว่า เขา โตนะครับ แล้วก็ได้กินผลด้วย นะครับปลูกไว้หลังบ้านนะครับ2ต้น ขึ้นคู่กันเลยโต นะครับ คือเดิมที ส่วนใหญ่แล้วครอบครัวผมเนี่ยเขาจะซื้อมะละกอกินนะครับ เพราะว่าปลูกไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ค่อยได้กินผลเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้ ได้กินผลครับผม เพราะว่าน่าจะเป็นที่ดินด้วย ดินน่าจะมีความอุดมสมบูรณ์มากในบริเวณหลังบ้านครับทำให้มะละกอเขาขึ้น โต แล้วก็ ออกผลนะครับผมเนี่ยลูกของเขาเนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้เป็นรอยที่ พอได้เด็ดไปตำนะครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้า จะกินอย่างเงี้ยก็ซื้อนะครับ ลูกละ10 บาท ก็ไปซื้อตามที่สวนนะครับ หรือว่าซื้อตามตลาดอย่างเงี้ย แต่หลังๆมาเนี่ยเริ่มที่จะไม่ได้ค่อยได้ซื้อแล้วเพราะว่า เราสามารถที่จะปลูกกินเองได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ากินไม่ทันก็ให้เขาสุกนะครับ แล้วก็ หั่นไว้ในตู้เย็นนะครับ แช่ตู้เย็นไว้กิน เย็นๆหวานๆนะครับผม ก็เป็นความภูมิใจนะครับ อีก ครั้งหนึ่งที่เราได้ปลูกมะละกอ ได้กินผลนะครับผม ไม่ได้ซื้อครับ เนี่ย ดกมากครับ มี2ต้นครับผม ก็ครั้งนี้ถือว่าโอเคครับที่มะละกอโตแล้วก็ ออกลูกให้ได้กินนะครับ เวลาจะกินก็เดินเข้ามาที่สวนเลยครับ ก็มาเด็ดเอา มาเด็ดแล้วก็ไปทำกินครับไม่ว่าจะเป็นเอาไปตำ นะครับใครที่ถนัดแกงส้มมะละกอก็ เอาไปหั่นทำแกงส้มได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เน้น ตำส้มตำกินนะครับ สุดยอดเลยครับครั้งนี้ปลูกมะละกอ โตแล้วก็ได้กินผลด้วยนะครับผมก็พามาดูนะครับเป็น สิ่งที่เรา รู้สึกว่า ภูมิใจนะครับนิดนึงที่เราปลูกผักปลูกพืช นะครับไว้ใน บ้านนะครับอยากจะกินก็เดินเข้ามาที่สวนหลังบ้านแล้วก็ มาเก็บไปกินได้เลยครับไม่ต้องที่จะไปซื้อหรือว่า ไป จ่ายตลาดนะครับลดค่าใช้จ่ายไปนะครับ ไม่มากก็น้อยครับก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัวด้วยครับในการที่จะ ปลูกผักหรือว่า ทำกับข้าวกินในครัวเรือนนะครับ เนี่ยครับก็เดินเข้ามาเก็บแล้วก็นำไปกินนะครับ โอเคครับ อย่างนี้นะครับปลูก ผักปลูกผลไม้ปลูก อะไรก็ได้ที่เราต้องการ ที่อยากจะปลูกนะครับ พอเขาโตมาเราก็ได้เก็บ ได้กินนะครับหรือว่าได้ใช้ประโยชน์จากเขานะครับ อย่างเช่นถ้าปลูกผักก็ปลูกผักผลไม้เงี้ยโตมาก็ได้กินนะครับ ก็พามาดูนะครับปลูกมะละกอหลังบ้านก็ได้กินผลเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ